เฮีย ผมมีของดีมาปล่อย
อืม อะไร ไหนมาดูดิ
อืม เฮียแน่ใจนะ
อืม
รอแป๊บ ของดีของหายาก Rice Chippies Chilli and Lime ขอหากันให้ควัก
ของแท้หรือเปล่า
เฮียของแท้ดิไม่มีกลูเตน ไม่มีคอเลสเตอรอล
ว้าว
ใช้อบไม่ทอด
ว้าว เราตามหากันให้ควัก Rice Chippy รส chilli and lime อืม แผ่นกลมได้ที่ ของดี อืมรสชาติจี๊ดจ๊าดถึงใจ แซ่บถึงใจ ของดี ไอ้หนุ่ม เอ็งไปหามาจากที่ไหนวะ
Rice Chippy รสใหม่ Chilli and Lime หาซื้อได้ที่ช่องทางออนไลน์เท่านั้น
อุบะ